ครับวันนี้เรามาดูเรื่องพหุนามนะครับ เอาหน้าหนึ่งพร้อม พหุนามหน้าหนึ่งนะครับ โอเค คำแรกคือคำว่าสัมประสิทธิ์และดีกรีของเอกนาม สัมประสิทธิ์คือ ค่าคงตัวที่อยู่หน้า เอกนามนั้น เอกนามเนี่ยคืออะไรแล้ว เอกนามนี่คือพจน์ที่สามารถเขียนในรูปค่าคงตัวกับตัวแปร โดยมีเงื่อนไขว่า เลขชี้กำลังของตัวแปรนั้นต้องเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวกถ้าเป็นลบไม่ได้เช่น 3x ยกกำลังลบ2แบบนี้เป็นเอกนามไหม ไม่เป็นเพราะอะไร เลขชี้กำลังของตัวแปรทำไมครับติดลบเก่งมาก ทำความเข้าใจ ต่อไปข้อ1ใหญ่ข้อ3ย่อย เศษ2ส่วน5 a b c ทำความเข้าใจ สัมประสิทธิ์คือเศษ2ส่วน5ดีกรีคืออะไรดีกรีคือผลบวกของเลขชี้กำลังของตัวแปร น้องๆครับ1บวก1บวก1ได้3เก่งมากเขียนไปเลยครับ1บวก1บวก1ได้3สัมประสิทธิ์คือเศษ2ส่วน5ดีกรีคือ3ใครไม่เข้าใจยกมือ ต่อไปครับข้อ4ลบ7 t กำลัง 2r น้องคิดว่าสัมประสิทธิ์เป็นเท่าไหร่ครับข้อนี้ ลบ7น้องคิดว่าดีกรีเป็นเท่าไหร่ครับ2บวก1ได้3เก่งมาก โอเค ทำความเข้าใจ นะครับต่อไปข้อ5นะครับข้อ5โอเค ข้อ5นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเศษ2ส่วน7 x กำลัง3น้องๆครับสัมประสิทธิ์คืออะไรครับเศษ2ส่วนอะไรครับเศษ2ส่วน7ดีกรีคืออะไรครับ3เยี่ยมมากครับ ต่อไปข้อ6เลขไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ 2c กำลัง3 d กำลัง5นะครับ2ของใครไม่ชัดเขียนไป c กำลัง3 d กำลัง5นะครับสัมประสิทธิ์เป็น2ดีกรีเป็น8 3บวก5ได้8นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรบกวนพี่มาศ ลงเอกสารให้ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะครับอันนี้เราจะปล่อยให้ฟรีนะโอเค เผื่อใครมีเพื่อนอยู่ต่างเรียนสามารถเข้ามาดูได้ด้วย เราสามารถ แบ่งปันความรู้ให้กับคนทั่วโลกนะครับสมัยนี้เป็นยุคแห่งการแบ่งปัน ข้อ7นะครับน้องๆครับ สัมประสิทธิ์คืออะไรเอ่ย3นะครับดีกรีคืออะไรเอ่ย2เรียบร้อยครับ ตรงนี้3กับ2ใครไม่เข้าใจถามนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ8ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สัมประสิทธิ์คือ4ดีกรีล่ะ3นะครับข้อ9ครับสัมประสิทธิ์เท่าไหร่ลบ2สัมประสิทธิ์ลบ2แล้วก็ดีกรีคืออะไรครับ5วันนี้ห้องเรามาครบไหม ครบนะต่อไปข้อ10ครับเต็มตัว ข้อ10สัมประสิทธิ์คืออะไรครับลบ20เอ้ยโทษที21ดีกรีล่ะ7 11ถึง20ใครยังไม่เสร็จเร่งมือเลยนะครับ ตอบสัมประสิทธิ์และดีกรี ดีมากครับ โอเค11ถึง20 11 14คือสัมประสิทธิ์ ดีกรีคือ2บวก1ได้3 2บวก1ได้3ทำความเข้าใจ ต่อไปข้อ12ครับ สัมประสิทธิ์คือ 1.732 ดีกรีคืออะไรครับ0เนาะตอบว่า0ครูครับทำไม 1.732 ถึงตอบว่า0เหตุผลเพราะ 1.732 เฉยๆเนี่ยครูสามารถเขียนเป็น 1.732 คูณ x กำลัง0ได้ ครูสามารถเขียนเป็น 1.732 คูณ x กำลัง0ได้ ใครไม่เข้าใจยกมือครับ เพราะฉะนั้นครูจึงตอบว่าดีกรีคือ0เพราะ x กำลังอะไร0แสดงว่าตั้งแต่ตอนนี้ค่าคงตัวที่ไม่มีตัวแปรคือดีกรีเป็น0เก็ตนะ ต่อไปนะครับน้องๆข้อ13นะครับ ข้อ13เนี่ยสัมประสิทธิ์คือตัวนี้ครับ2กำลังลบ3นี่คือสัมประสิทธิ์ เขียนอย่างนี้เลย2กำลังลบ3ซึ่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราย้ายลงไปข้างล่างให้เลขชังเป็นบวกก็ได้มันจะกลายเป็นเศษ1ส่วน2กำลังอะไรครับ เศษ1ส่วน2กำลังอะไรครับ3 2กำลัง3ได้อะไรครับ8มันจึงกลายเป็นเศษ1ส่วน8ครับ ใครไม่เข้าใจถาม ในขณะที่สัมประสิทธิ์คืออะไรครับ3บวก4ได้อะไรครับ3บวก4ได้7ทำความเข้าใจครับ ต่อไปข้อ14ครับ ข้อ14เตรียมตัวสัมประสิทธิ์คือลบ1ดีกรีคือ2บวก3บวก4 2บวก3บวก4ได้9ทำความเข้าใจข้อ14ตอบ9ข้อ15สัมประสิทธิ์คืออะไรครับให้ทายลบ1ดีกรี เทพมาก ดีกรี0ครับ เก่งมากครับไม่มีตัวแปร ต่อไปนะครับข้อที่16ข้อที่16ปึ๊บ สัมประสิทธิ์2ดีกรีครับ6 17ครับ สัมประสิทธิ์ ลบ10ดีกรี ใครตอบ6เทพมากเลยครับแสดงว่าเลขยกกำลังตอนนั้นเนี่ยคล่องแล้วใครยังตอบ5ไม่เป็นไรครับ x กำลัง3ทั้งหมดกำลัง2จะมีค่าเท่ากับ x กำลัง3คูณ2ได้6เพราะฉะนั้นดีกรีตรงนี้คือดีกรี6ทำความเข้าใจ18สัมประสิทธิ์อะไรน้อง ลบ 1.414 ดีกรีแล้วครับ6ครับ2บวก3บวก1ใครไม่เข้าใจยกมือ ใครไม่เข้าใจยกมือ ต่อไปข้อ19สัมประสิทธิ์คืออะไรน้อง ลบ1เก่งมากครับ ด้านหน้าไม่เขียนคือเลข1มันก็จะกลายเป็นลบ1นะครับข้อ19ลบ1ในขณะที่ดีกรีต้อง เยี่ยมครับเยี่ยมใครตอบ8เยี่ยมมากครับ x y ทั้งหมดกำลัง4มีค่าเท่า x กำลัง4 y กำลัง4น้องๆครับ4บวก4ได้อะไรครับ8ต่อไปข้อ20ครับ5คูณ2ได้อะไรน้อง5คูณ2 10 x กำลัง2 y กำลัง4ตอบสัมประสิทธิ์10เอาดีกรี2บวก4เป็น2บวก4เป็น6ครับเรียบร้อย ต่อไปนะครับ ในหน้าที่2ให้ตอบว่าเป็นเอกนามหรือไม่เพราะเหตุใด ไอ้ตรงเหตุผลครูไม่ซีเรียสนะครับคือน้องอาจจะตอบไม่เหมือนครูก็ได้5บวก x 5บวก x นะครับไม่ใช่บวก x 5บวก x นะครับไม่เป็นเอกนาม เพราะมันอยู่ในรูปการบวกเอกนามต้องอยู่ในรูปการคูณครับ โอเค ถ้าอยู่ในรูปการหารต้องเปลี่ยนรูปการคูณก่อนดูว่าเลขเชื่อมหลังเนี่ยเป็นบวกหรือลบ ต่อไปครับ5คูณ x เป็นเอกนาม เพราะอยู่ในรูปการคูณของค่าคงตัวกับตัวแปรโดยเลขช่างของตัวแปรเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวก ข้อ3พร้อม ที่ลบ9ครูแนะนำให้น้องเขียนอย่างนี้ครับลบ9คูณ x กำลัง0แล้วน้องตอบว่าเป็นเอกนาม เป็นเอกนามติ๊กไปเลยครับเหตุผล อยู่ในรูปการคูณ เป็นคำย่อๆนะครับ เป็นคำย่อๆจริงๆแล้วมันคือ อยู่ในรูปการคูณของค่าของตัวกับตัวแปรโดยเลขช่างของตัวแปรเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวก เป็น เหตุผลเขียนเอง อยู่ในรูปการคูณไม่ซีเรียสจะเขียนไงก็ได้ เขียนตัวเล็กๆโอเค ใครไม่เข้าใจบ้างว่าทำไมลบ9จึงเป็นเอกนาม ทุกคนเข้าใจ เดี๋ยวถึงข้อ20เดี๋ยวให้พักแป๊บนึงข้อ4พร้อมพี่น้อง เศษ7ส่วน2น้องว่าเป็นไหม เป็นเศษ7ส่วน2สามารถเขียนเป็นเศษ7ส่วน2คูณ a กำลัง0ได้ ใครไม่เข้าใจยกมือครับ ต่อไปนะครับข้อ5น้องคิดว่าเป็นไหม ขอแสดงความดีกับคนที่ตอบว่าไม่เป็นครับ เหตุผลเพราะว่า x กำลังลบ1มันหมายถึง1คูณ x กำลังลบ1ซึ่งครูบอกน้องว่าจะเป็นเอกนามนั้น เลขชี้กำลังของตัวแปรต้องเป็น0หรือจำนวนเต็มบวก เราเขียนว่าเหตุผลเพราะว่าเลขชี้กำลังของตัวแปร เลขชี้กำลังของตัวแปร เป็นจำนวนเต็มลบเหตุผลที่ไม่เป็นเอกนามเพราะเลขชี้กำลังของตัวแปร เป็น จำนวน เต็มลบ จำนวนเต็มลบ ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจครับ ข้อ5ใครไม่เข้าใจยกมือ ต่อไปข้อ6ครับ x ส่วน y น้องว่าเป็นไหม น้องๆครับมันอยู่รูปการหาร น้องเปลี่ยนรูปการคูณก่อนคุณสมบัติที่น้องใช้คืออยู่ข้างล่างเลขช่างเป็นลบเอ้ยเป็นบวก y เฉยคือ y กำลังอะไร1ย้ายขึ้นมาข้างบนจะกลายเป็น y กำลังอะไร y กำลังลบ1เพราะฉะนั้นไม่เป็นเอกนาม ไม่เป็นเอกนาม เหตุผลเพราะว่าอยู่รูปการคูณแล้วเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นจำนวนลบ ต้องเขียนรูปการคูณก่อนนะไม่ใช่เห็น y กำลัง1เสร็จต่อว่าเป็นเลยนะ ต่อไปข้อ7น้องคิดว่าเป็นไหมครับ ข้อ7เป็นไหมครับ ไม่เป็นครับ เหตุผลที่ไม่เป็นเพราะอยู่ในรูปการบวกไม่สามารถเปลี่ยนเป็นรูปการลบได้เอ้ยการคูณได้ ใครไม่เข้าใจถามข้อ7เดี๋ยวกำลังจะลบนะครับ ต่อไปข้อ8ถึงข้อ20เร่งมือ ใครไม่เสร็จเร่งมือนะครับ8ถึง20เดี๋ยวครูเฉลย ลองคิดดู ใครจะถามระหว่างนี้เชิญครับ ดีมาก ดีมากครับ ข้อ8เป็น โดดไปเลยนะครับข้อ9ไม่เป็น เพราะอยู่ในรูปการลบข้อ10เป็น ข้อ 11 ไม่เป็นเพราะเลขชี้ของตัวแปรเป็นจำนวนเต็มลบ น้องเขียนไปที่ใกล้ๆโจทย์ครับ3ส่วน x เท่ากับ3คูณ x กำลังลบ1ไม่เป็นครับ ข้อ 12 เป็น x ส่วน3เท่ากับเศษ1ส่วน 3x x ส่วน3เท่ากับเศษ1ส่วน 3x ทำความเข้าใจ 13 เศษ1ส่วน3เป็น เพราะเศษ1ส่วน3สามารถเขียนเป็นเศษ1ส่วน3คูณ a กำลัง0ได้14เป็นไหมครับ2กำลัง0ก็คือ1นั่นเองเป็นเอาใครฟังข้อไหนไม่ทัน11ไม่เป็น12เป็น13เป็น14เป็น15เป็น ลบของ2ส่วน3เราสามารถเขียนเป็นลบเศษ2ส่วน3ได้16ไม่เป็น เอ้ยโทษทีครับเป็น16เป็นโทษทีโทษทีเลขช่างของจำนวนเนี่ยเป็นลบได้โทษทีครับ นี่4กำลังลบ2นะ มันจะเท่ากับเศษ1ส่วน4กำลัง2ซึ่ง4กำลัง2ได้อะไรน้อง4กำลัง2ได้อะไรน้อง16เศษ1ส่วน16เฉยๆเราสามารถเขียนเป็นเศษ1ส่วน16คูณ x กำลัง0ได้สรุป16เป็น17เป็น17เขียนอย่างนี้ได้ เศษ1ส่วน 9x แบบนี้ได้17เป็น17เป็น18ไม่เป็นเพราะอยู่ในรูปการบวก19ไม่เป็นเพราะเลขชี้ของตัวแปรติดลบมันจะได้ x กำลังลบ4ครับ19เป็นไหมนะ19เป็นไหมครับไม่เป็น20เป็นนะครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ